สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับช่อง SukSomJai ไอทีนะครับ วันนี้เราจะมาจัดการกับ Free Fire ระดับ ขั้นเทพนะครับ ชุดเขียวก็มานะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับ วันนี้ เราได้ผู้เล่นขั้นกิตติมศักดิ์นะครับ คือหลานรักของสุขสมใจเองนะครับ จัดไป
เดี๋ยว
แต่งตัวให้เต็มที่ เปิดเสียงหน่อยครับ จะได้เสียงเร้าใจหน่อยครับ ชุดเขียวก็มานะครับโคตรเท่อะ ดูชุดก่อนนะครับอลังการมาก
วันนี้ก็สุ่มได้นะครับเราสุ่มได้เมื่อวาน นะครับ
สุ่มครับสุ่มไม่ใช่สุ่มครับ โอ้โหชุดนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ชุดอัลบั้ม แล้วเราแต่งชุดนี้ไปเล่นเลยนะ
ครับชุดเขียวต้อนรับสงกรานต์ครับกางเกงขายาวข้างเดียว โคตรเท่อะ
แล้ว
เนื้อผ้าเขาไม่พอใช่ไหมครับก็เลยได้แค่ขาเดียวใช่ไหมครับกางเกงขายาว ยาวข้างสั้นข้างเป็นไงล่ะครับกางเกง
ผมจำได้เดี๋ยวอีก4 วันนะครับถึงผมสุ่ม ผมสุ่มแค่ครั้งเดียวผมก็ได้แล้วครับ
ใส่หน้ากากด้วยเป็นไงล่ะ กางเกงขาสั้นข้างยาวข้างนะครับเอาไว้ไปเล่นสงกรานต์
วันนี้จะมาเล่นโหมด เขาเรียกว่าโหมดอะไรนะครับ
หมดอะไรครับ
สีวิสีทะเลทราย
โอ้โหจัดไปครับ
รอกันนะครับ
อันนี้จะ ไปเล่นสงกรานต์หรือจะไปเตะฟุตบอลหรือจะไปดูหนังครับกางเกงขาสั้นข้างยาวข้างนะครับ <laughs> โอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับแต่ชุดต้องเปลี่ยนไปไหนครับชุดเปลี่ยนไป
จุดเปลี่ยนไปอะครับ
ดูชุดไปสิ
อ๋อ มอเตอร์ไซค์นี่ล้อจะใหญ่ไปไหนครับ วันนี้เป็นหมวดอะไรครับ4x4เหรอครับ
4v4
4v4
หมดทั้งไรซอย
หมวดทะเลทราย
ไปกันเลย
เดี๋ยวได้รู้จักสุขสมใจใช่ไหมครับวันนี้
ใช่วันนี้ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า
ชนะสิครับอย่าพูดอย่างนั้น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเก่งกว่าทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่สิครับมันเริ่มบีบกรอบเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้เราไปทำอะไรครับหาอาวุธใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นโหมด เราต้องสืบว่ามีคน
อ๋อเห็นคนแล้วเหรอครับ
ขึ้นมา
โอ้อย่านะครับอย่านะครับอย่า อย่านะคะอย่านะคะ อย่า อย่าแซวเสื้อเขียวหนู อย่านะคะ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  ให้เกียรติเสื้อเขียวเรามั่งใช่ไหม
ใส่ต้องพักแป๊บนึง
อย่านะ
เพราะว่าจะมีคนเยอะ
อะไรนะครับ ให้เกียรติเสื้อเขียวเรามั่งใช่ไหมครับวันนี้วันสงกรานต์อย่ายิงผมใช่ไหมครับ
อุ้ย
มันยิงเราครับมันไม่ให้เกียรติเราทำไง
โอ้
เขาดาวอยู่ก็โหดจังเลย ชื่อสุขสมใจไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ มาเพราะเสื้อสีเขียวกับความโหดร้ายนี่เอง
อุ้ย
อือหือ
อุ้ย
ตัวจริงใจดีนะครับแต่พอลงแรงเกมแล้วอะไรโหดมานั้นเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ อืม
ว่าผมหาตัวมันไม่เห็นเลยอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเราไม่ใจร้อน
เอ้า
โอ้ชนะเฉย โคตรเท่เราฆ่าไปกี่คนครับ
ต้องไปเอง
เราฆ่าไปเท่าไหร่
ยังไม่ได้ฆ่าเลยนะ
เอาแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยววันนี้จะซื้อปืนของผมว่าอีกอันนี้หนึ่ง
จะเอาเอเคไปจัดใช่ไหมครับตอนรับสงกรานต์ใช่ไหมครับ อืม มีคนแต่งตัวเหมือนเราไหมเนี่ยไม่มี
ไม่มีเลย
ต้องให้ดูซะมั่ง โอ้โหน้องเกงขาสั้นไปไหมเนี่ย
นี่ลุงกาชาเหรอ
อืม เออ
ไอ้สุขสนใจเช่าเหรอ
ชอบสิครับอือหือ เราอยู่ในเกมเราต้องเกรียนใช่ไหมครับ
อยู่ที่สาวอะไรเนี่ย สิ
อือหือโดนไหม
ยิงผมอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหเราดาวครับแอบก่อนครับแอบก่อน Help me please ใครก็ได้ช่วยเราโอ้โห มัวแต่มองตูดสาวเพลินเลยใช่ไหม อื้อหือขาสั้นเหลือเกิน น้องมาอยู่ทีมพี่ก็ได้
ยงแล้วหมด มาช่วยพี่ก่อนไปไปตายดีกว่ามันไป
อืม ช่วยเราไม่ทันแล้ว
เนี่ยมันจะมา
โอ้อันนี้ทีมเดียวกับเราใช่ไหมเนี่ย โอ้ละชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะ
ปังปอนอิง
มังกรเลยนะ
ปังปอนอิง
มังกรอินตัวจริงต้องน่ารักแน่ๆเลยใช่ไหม
เราซื้อปืนมากันเลย รอกันเลย
อืม
วิ่งต้องถึงอุ้ย
อืมอันนี้รอบที่เท่าไหร่ครับรอบที่สามใช่ไหม
ใช่รอบที่สามรอบแล้ว ถ้าผ่านรอบนี้ไปได้ก็เหลืออีกรอบสุดท้าย
อืมหือนี่เราวิ่งไปไหนครับเนี่ย เราออกกำลังกายใช่ไหมครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ตัวมัน อ้าวปัญหา
นี่เรากำลังอื้อหื จะมันดาวแล้วเราไว้ชีวิตเขาเถอะ ทำไมไม่ไว้ชีวิตเขาหรอครับ
ไม่ไหวแล้ว
หืม
ไม่ไหว ไม่อยากไหวแล้ว
ไม่สงสารเขาหรอครับ เขาก็จะแต่งตัวมาเข้าเกมได้ ทำไมเราต้องใจร้ายกับเขาด้วยครับ
แล้ว น่าสนเลยครับ
โอ้โห เราจับไปกี่ศพครับรอบนี้
รอบตัดสินครับจังหวะนี้ รอบตัดสิน ซื้อที่ชุบชีวิตมาด้วย ไป นี่คือยาชุบชีวิตนี่
ทำไมต้องซื้อที่ชุบชีวิตมาครับกลัวใช่ไหมครับ
เวลาดาวก็จะชุบชีวิตได้ไง
<laughs>
เวลาดาวเราจะได้ลุกขึ้นได้เผื่อเพื่อนไม่ได้มาชุบ
เออ
โอ้ยฉันเจมนิ้วขนาดนี้ต้องชนะสิ
ไหน
ใช่ไหม หรือฉันเต็มนิ้วขนาดนี้ต้อง
โอ้โห เรามาทำ น้ำแข็งไขกินกันไหมครับมีไอซ์วอลทั้งแท่งเนี่ยเอาไหม ทำน้ำแข็งไขกินรอกันครับ คาไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหลบรถตรงนี้กัน
นี่พวกเราไม่ใช่เหรอครับ เอาไม่ใช่เหรอ โอ้โห โหดร้ายทารุณมากเลย ทำไมใส่เสื้อเขียวแล้วโหดจังเลยวันนี้เพราะวันนี้นะ
วันนี้วัน
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ไม่ใช่ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเลยครับ นี่ขนาดยังไม่ถึงยังโหดขนาดนี้ใช่ไหม ทำไมไม่เอาลูกฟุตบอลเข้ามาด้วยครับจะได้เอาไปเตะเล่นด้วย ยิงไปเตะไปพอฆ่าเสร็จแล้วก็เตะลูกบอลอัดหน้าไปเลยใช่ไหม
เออ เย้
สุดยอดฉันไม่รู้จักเราชื่อ
สุดสนใจ
เออ
ดวง
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ อันนี้
วันนี้เราจะเข้าคิวน้อยแต่เราก็ชนะ
เราปิดคลิปไปก่อนคลิปนึงดีไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องปิดหรอก
หืม
เย่ ไม่สามารถ